เดี๋ยวมันก็ออกมา
เฮ้ยมันโดนทางไหนยิงเลยวะ
เรา เฮ้ย ตายเหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายมาแล้วเหรอ
ตายหนึ่ง
โอเคครับ
หลัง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  บ้านพักบ้านพักมี
เฮ้ยมันยิงมาแล้ว
เออเออเออ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ยาว
ไปเอาแม่ง
รอคำสั่งอยู่ครับหัวหน้า พร้อมลั่น
ล้มล้มล้ม
ผมกำลังจะเข้า
ตายตาย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งกระสุนกูหมดแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปครับ ผมว่า
อืม
เดี๋ยวบ้านพักจะวิ่งขึ้น
ตายตายอีกตายอีกบนถนนขวา
พี่ตาดีเกินไปแล้วพี่เจมส์
เจอแล้วไอ้หมี
อยู่ไหน เอ้าอยู่มันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้ดิ ครับโอเคครับผมครับ ไปผมชอบ
SVD
หูใส่แม่งเลย อยู่ช่วงไหนพี่เจมส์
นู่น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 ขึ้นไปนู่นละ
สโมกเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่มันสโมกชุบ
อยู่ข้างบนใช่ไหมได้แล้วตรงที่เก็บกระสุนแน่เลย
อืม
ผมเข้าฝั่ง
ไม่ตายสองตัวนะ
หลังหินใช่ไหมพี่เจมส์
ไม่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 มาขยับมานี่แล้ว ตายหนึ่งหลังหินมีอีกมีอีก โอ้ย ไอ้เหี้ยเอสเจไอ้สัตว์เอ้ย